กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้พาพี่พาน้องเดินทางมาหาคุณพ่อเคนเนาะครับผมเนาะ พ่อเคนโอ้ยงวดที่ผ่านมาผีมาบอกหาหนึ่งหาสองเข่าตรงตรงเต็มเต็มเลยครับผมท่านผู้ชม งวดนี้มาแล้วเพิ่นว่าสั่น เพิ่นมาบอกตั้งแต่ขึ้นวันที่สี่ว่าสั่น อุ้ยบอกสามตัวเพิ่นได้บ่นี้ บ่บอกสองตัวได้สองตัวเพิ่นว่าซื้อบ่ทู่กินกับบ่อิ่มว่าสั่นได้มาบอกสามตัวพ่อเคนตื่นขึ้นมาเขียนใส่กกเสาไว้เรื่อยเพิ่นว่าย่านลืมเพิ่นย่านบ่เที่ยงมาวันที่สิบสี่ สิบห้าสิแล้วมันสิลืม แต่ว่า เลขเขาเฮาต้องมาติดตามแต่ต่องวดต่อวีคเนาะครับผมเนาะบางคน เลขเขางวดที่ผ่านมางวดนี้เขาไปติดตามตั้งแต่เพิ่นมาฝันมาย่ำมาเว้า เลขตัวใหม่ให้พี่น้องได้ฟังกันได้เนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมบ่หลายยายห่างไปฟังนำกันว่างวดนี้เป็นผีผู้ชายหรือผีแม่ยิ่งเป็นคุณยายหรือผู้ชายมาบอกพ่อเคน เลขสามตัวสิเป็นตัวใดเดี๋ยวต้องไปฟังชัดๆจากปากพ่อเคนเองเนาะครับผมเนาะไปครับผมบ่ได้บอกยัดบอกหลายยายห่างเดี๋ยวไปฟังชัดๆพร้อมๆกันเลยครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเคน
สวัสดีครับพ่อเคนสวัสดีครับ
งวดที่ผ่านมา ห้าสองตรงๆเนาะพ่อเนาะ <laughs> บอกหาหนึ่งหาสองว่าคะแนนซื้อลงมาอีกแต้มหนึ่งถือทั้งล่างทั้งบนเนาะ
แม่
กันซื้อหาศูนย์หาหนึ่งหาสองถือทั้งล่างทั้งบนผลใด มาบอกจะๆเลยครับผมงวดที่ผ่านมาคักแน่แต่ว่างวดนี้ได้ยินว่าไผก็มาบอกสามตัวพอ เป็นเป็นผู้ใดเป็นผู้ชายหรือไม่ยิ่ง
ไม่ยิ่ง ไม่ยิ่ง
ไม่ยิ่ง เป็นผู้ใด
เป็น บริจังเพิ่นบอกเสียงหน่อยๆก็มันผู้เราเคย มามาบอกสุเทีย บอกเด็กสามตัว
เป็นเสียงหน่อยๆ
อืม
เพิ่นมาจะคนพอ
มาสอง
มาสองคน
มาสองคน
โอ้ไปใส่มาใส่มากมามาเป็นกลุ่มมาที่ละสองคนที่ละเป็นกลุ่มเนาะ
เบา เบาเบาผู้เดียว เพิ่นเบาผู้เดียว
เอาพ่อเห็นเป็นเห็นตัวเพิ่นบ่ในความฝันนั่น
ในความฝันบอก
ครับ
เห็นเพิ่นนั่งย่างกันอยู่สองคนไป
เขานั่งเงียงกันเลยบ่
อ่า
แต่ว่ามีแต่ไม่ยิ่ง
นิ่ง
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าอืมมีแต่ผู้เฒ่าอยู่นี่แหม สมว่าเป็นบ้านขาบ้านคอมมีในหมู่บ้านขาหมู่บ้านคอม
เฒ่าแต่ช่วงนั้นเคยมาบอกเรามาแต่ชุมพูนะว่า เด็กมันออกก็ได้มันว่าเขาถือดูไรมันมันว่ามันก็มาบอก สามหาสองสามหาสองเออจำสามเทียสี่เทีย ช่วงเจ้ามา
ตอนนั้น ตอนนั้นมันออกมันออกอย่างพอตอนนั้น
ตอนนั้นมันออกสามหาสอง
สามหาสองตรงๆเลยพ่อพ่อ
แน่น ไปซื้อเอาบักไปมันไปเปืนที่สามหาศูนย์เปืน <laughs> เอาเราที่ไปเปืนด้วยอะไรที่ที่สองตัว
โอ้ส่วนมากเพิ่นจะมาเป็นเป็นทีละสองคนเนาะพ่อเนาะ
อืมนี่พวกมันเคยมาจากชุมโพดนะ
บ่บ่จะเป็น บ่ว่าสิเป็นผู้ชายแม่หญิงก็มาทีละสองคนเนาะ
มาใจสอง
งวดที่ผ่านมาก็มาสองคนคือกันเด้แต่ว่าบอกคนเดียว
ครับ
อันนี้ก็ว่ามาสองคน แต่ว่าก็บอกคนเดียวอีกคือเก่าแม่นบ่พ่อ
บอกคนเดียว คนนั่งนั่ง
ผู้หนึงนั่งบ่ปากอยู่
เออบ่ปากพูดขึ้นมาก่อนนี่คนสิเว้า
ครับ
มึงว่าน้ำกลนคนสิบ่เว้า
โอ้
มันก็ย้ำอยู่สี่เทีย
ย้ำสี่เทื่อ
อืม
เพิ่นว่าจังไดเนี่ยพ่อ
ว่าอัน หกห้าสามหกห้าสามอันไว้จังซี่
หกห้าสาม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 บ่สี่คือเทื่อจังซี่บ่พ่อ
อืม แม่น
ย้ำสี่เทื่อเลย
สี่เทียมันก็เศร้าหวาย
โอ้ครับ
เพิ่นเพิ่นได้เว้าทำนองที่ว่าเว้านำพ่อเคนบ่หรือเพิ่นเว้าเว้าขึ้นมาเอง
มันบอกเองคนนี้
บ่แม่นว่าเออพ่อเคนนี่เด้อสิบอกเลขจังซี่เพิ่นบ่ได้ว่าจังซี่บ่ครับ
บ่บ่ได้ว่าเพิ่นมาเว้าเองเพิ่น
อ๋อ อยู่จังไดพ่อพ่อคือได้ยินเสียงเพิ่นบอกคล้ายๆว่าพ่อนั่งอยู่อยู่จังซี่เพิ่นนั่งอยู่จังไดนี่
เพิ่น นั่งเพิ่นก็นั่ง ข้างนั่งอยู่ข้างหัวมันนอนจังซี่
โอ้อยู่เทิงเรือน
เออนั่งอยู่ข้างหัวมันนอนหัวมันนอน
อ๋อ โอ้เพิ่นจะนั่งอยู่ข้างหัวบ่นอน
เออเพิ่นขึ้นมาก็มาเบ้าเองเพิ่นออกก็บ่ได้ถามเพิ่นออก กันเพิ่นจะให้งาน
อืม โอ้คันเพิ่นอยากให้มันจะเป็นจังซี่
อ่า
เพิ่นจะเว้าออกมาเองเลย
แม่น มามาเองเพิ่น
คือกันกับงวดหนึ่งหันเนาะที่ผู้ชายมาบอกเนาะ
อ่า
เพิ่นก็บอกมาเองก็บ่ได้มีผู้ใดถามเนาะ
บ่บ่ได้ถาม คันมันถามแล้วแล้ว
ไปอีกทางหนึ่ง
ไปเลย <laughs> บ่หลาย
เป็นหยังบ่เที่ยงคือเว้าหลายครับผมท่านผู้ชม ถ้าบ่เว้าหลายพ่อเคนเพิ่นก็จะย้ายความบ่เป็นก็คือจังจังซี่ล่ะครับคันบ่ถามว่า พ่อเคนเพิ่นมาบอกพ่อเคนมาเอิ้นมาเว้ากันบ่ ก็บ่ได้เว้าบ่ได้เว้านำพ่อเคนแต่ว่าเพิ่นมานั่งอยู่ใกล้ๆกับที่ว่าหม้องพ่อเคนเพิ่นนอนนะครับผมอยู่อยู่เทิงข้างบนบ้าน พ่อเคนก็นอนอยู่นี่เพิ่นก็อาจจะนอนเพิ่นก็อาจจะนั่งอยู่ข้างๆจังซี่เนาะพ่อเนาะแต่เพิ่นนั่งทางทางหัวบ่นอนพ่อจังซี่แม่นบ่
แม่น นอนเพิ่นนั่งไปจังซั่น นั่งอยู่ข้างหัวมันนอน
อ๋อ พ่อหันหัวขึ้นทางนี้
เพิ่นก็นั่งอยู่ข้างจังซั่น สองคนเพิ่น
อื
เนี่ย
ม สองคนเพิ่นเพิ่นก็บอกกันนั่นล่ะ
เพิ่นนุ่งสิมีละมา
อืม บ่แม่นยายบอกห้าศูนย์ตัว บ่แม่นยายเอาเงินให้ห้าร้อยบ่แม่นบ่
บ่ บ่
โอ้บ่แม่นคนนั้น
บ่แม่น
แต่เป็นคนละคน
คนละคน
แต่ว่าส่วนมากมาหาพ่อมีแต่ผู้เฒ่า
อ่า
อืม มีแต่ผู้เฒ่าครับผม หกห้าสาม หกห้าสามครับผมบอกย้ำอยู่สี่ครั้ง แต่ว่าอีกผู้หนึ่งมาน้ำกันกับบ่ปากบ่ตีนก็นั่งอยู่ซื่ออยู่
นั่งซื่อๆบ่บอก
เพิ่นสิถามบ่เคนเนี่ยจะค้ำกับบ่ถาม
บ่ให้เพิ่นบ่ถาม มาบอกเองเพิ่นโลด
บ่มีว่าเอานี่เด้อพ่อเคนหนูจะเอาโชคมาให้ เอาเลขมาให้จังซั่นจังซี่ไปซื้อเอาในเด้อเพิ่นก็บ่ว่าบ่หยัง
บ่ บ่ บ่มีว่าหรอก
ก็บอกขึ้นมาเลย
บอกเขามาเองเพิ่น
ลักษณะยามเลขมันจะเข้ามันจะเป็นจังซี่ครับผมท่านผู้ชม
มันอยากนั้นก็
คือกันกับงวดที่ผ่านมาคือกัน ที่ว่าผีผู้ชายมาสองคนคือกันพ่อเคนก็บ่ได้บอกนะพ่อเคนเด้ ก็แบบว่าเพิ่นก็บอกออกมาของเพิ่นเองเลยห้าหนึ่งห้าสอง สิว่าพ่อเคนเอาเลขตัวนี้ไปซื้อในเด้อ รับรองว่าบ่พลาดเด้อเพิ่นก็บ่ว่าเนาะพ่อเนาะ
บ่แล้ว
มีแต่บอกขึ้นมาซื่อๆแต่พ่อเคนได้ยิน
บอกให้มันสิได้ยิน
อืมโอ้พ่อหันหัวลงลงทางทิศ ทางทิศใต้เป็นยังหันลงทางทิศใต้
ใช่หัวหัวมันนอนไหน
เอาหันขึ้นทิศเหนือ
บ่บ่ไปยังที่มันเป็น ผีลอยเขาเอิ้นผียำผี ยำผีลอย <laughs> ว่านอน
เอาว่าแต่มาฟังเบิ่งว่าแต่มาฟังซะก่อน
ไปจังซี่ เออ นี่
มามาถามเบิ่ง
คันฮอดนี่มานอนจังซี่ เพิ่นบ่ให้นอน
แม่นบ่
อ่า
ผมเลยว่าเขาบ่ให้นอนทางนี้กับทางทิศตะวันตกทิศใต้กับทิศตะวันตกผมนอนทางทิศเหนือกับทิศ
คันนอนบ่ได้นอนทั้งตัวบ่ให้นอน
แต่ว่าคันไปสักพุ่นนี่พอได้อยู่แม่นบ่
เออนอนเอาหัวไปพุ่นได้หัวมาพี่ได้
โอ้ โอ
ทั้ง้ ทั้ง ทั้งเหนือบ่ทั้งเหนือทั้ง
ทางนี้ทางใต้ได้ทางนี้
อ่า ใต้
ทั้งใต้
ใต้เหนือ อันนี้ตะวันออกอันนี้ตะวันตก
เพิ่นบ่ให้นอน
ทางตะวันออกนี่เป็นหมู่บ้านขาหมู่บ้านขอมนี่ป่าไผ่หลายๆนี่
บ่
แม่นเป็นป่าไม้หลายๆนี่ล่ะเป็นหมู่บ้านขาหมู่บ้านขอมพอพออันเขียนว่าสมัยตะกี้
ครับ
แต่ว่าแต่แต่สมัยที่พ่อมาอยู่นี่พ่อเคยเห็นเห็นเข้าเจ้าจักเทื่อบ่ หรือมันหรือมันห่างแล้ว
บ่ มันมันห่างหมดนั่นดีนะเออมันห่างเออ
มันห่างหมดแล้ว แต่ว่าเฮาฮู้จักย้อน
แต่เออแต่มานอนหั่นฝัน เห็น
ฝันเห็นอยู่เรื่อย
แต่จะบ่ได้เฮ็ดเถียงเฮ็ดกระท่อมน้อยอยู่หั่น
เออบอกให้ฟังหน่อยพ่อ
เออเฮ็ดกระท่อมน้อยอยู่หั่น
ครับ
มาแต่หน้าแซงมาเฮ็ดอยู่นี่ มาเฮ็ดหน้าใหม่ๆมาเฮ็ดอยู่นี่เขามาบอกเลข เสือแน่เด้อว่าซั่นอัน หาสี่สี่หาว่าซั่น
แต่ตอนนั้น
เออ
ก่อกิหลีเนี่ยพ่อหูจักจังไหนว่าเป็นหมู่บ้านบ้านขาบ้านคอมอยู่ตรงนี้ซั่น
ฮะ มันทำความมันเป็นอย่างสี่อันมาแต่พูนทั้งหุ่นมันเป็นสีมอีกหลังหนึ่ง
พ่อ ครับ
หน้าท้องหนังมันเป็น
ครับ
อิฐแดงนี่มันอิฐแดงสวดอยู่หั่น อ่าเป็นอิฐแดงอิฐหยังเออก็กอ
อิฐแดง อืม
นะ
เป็นสิมเป็นหยังเป็น
เออ
วัดเก่าบ่
เออมันเป็นอย่างนั้น
บัดนี้บัดนี้คือหมู่บ้านจังซี่นี่คือผู้เฒ่าผู้แก่เว้าสู่ฟังบ่หรือพ่อหรือว่าเป็นความฝันเขามาบอกพ่อ
เขามาบอก
เขามาบอก เขามาเลยว่านี่หมู่บ้านเขาอยู่นี่จังซี่นี่บ่
แม่นเขาว่าของเขาอยู่นี่ แต่ฝันเห็น ฝันเห็นเขาเขาว่า คันจังไดของไปขุดเอาเด้อเป็นของเจ้าเขาว่าจังซี่
โอ้
อันช่วงอันเด็กมันบอก สี่ศูนย์สี่
โอ
ไม่ไปขุดเอา
ครับ
ไปขุดเอาเขาว่ามีหีบทองซ้ำหีบทองกับหกสิบ ข้างๆกับสี่สิบเราขุดมาไว้แล้วก็ว่า
อืม
เออเป็นของเจ้าละเอาซาระวังสิ
กว้างหกเอ่อยาวหกสิบเหรอหรือหยังสี่สิบหกสิบ
เออ อัน เพิ่งมาบอกมันบอก
บ่บ่ไอ้ไอ้หีบทองน่ะ
บ่
หีบหีบทองนี่กี่มันทั้งยาวมันหกสิบทั้งสันมัน้สี่สิบ
โอ ครับ
มันพอดีกับเลขออก
โอ้
ขุดเอาบานนี้ว่าว่าอุ่นแก่อุ่นไข่อุ่นไข่ยาบอกระวังที่เอามือ กด มันก็ออกเองดอกประสาท กดมันก็มีรูปเพิ่นเงินเก่า
อืม
ก็มีรูปเมียเพิ่นก็มีรูปเพิ่นก็มี
อยู่ในหีบนั่น
เออ ฝันเห็นวัดเก็บไว้เด้อว่าซั่น
ครับ
ได้เก็บไว้
เป็นคนจังไดพ่อเอาเว้าสู่ฟังแหน่โอ้น่าสนใจ
ฮะ คนมัน แปดศอก
เป็นคนแปดศอก
อืม
โอ้
เอาเพิ่นมีรูปถ่าย
ฮะ
คนแปดศอก
ไม่เห็นรูปถ่ายเพิ่น
คนไทยไปนี่เหียบดี
โอ้
สมัยตะกี้เนาะก็มีแต่คนแปดศอกเด้เนาะครับพ่อเนาะ
เออ เออ
อืมเป็นคนแปดศอก
เพิ่นมาบอกเพิ่นบอกไปขุดเอาก็ไปขุดในความฝันก็ไปขุดเอา
บัดความจริงมื้อนี้พ่อเคยเข้าเข้าไปสังเกตเบิ่งบ่
ฮะ
ความจริงพ่อเคยเข้าไปเบิ่งบ่ว่ามันน่าจะมีสมบัติให้เฮาอีหลีบ่
มันก็สิมันก็สิมีอยู่หั่นนะเออ
พ่อเคยเข้าไปบ่เคยไปขุดบ่ครับ
เขาอันความฝันเขาไปขุดอยู่
บ่บ่บ่ความจริงแหมพ่อ
เว้าความจริงนะ
ความจริงบ่
ครับ
แม่น
มัน ไปขุดก็บ่เห็น
บ่เห็น
เนี่ยเพิ่นว่าของพ่อพ่อเคนเป็นหยังคือสิบ่ให้เห็นฮึ
บ่อันก็ไปหาขุดบ่เห็น เพิ่นบอกแต่อันความฝันไปขุดเอา ว่าน่ะ
ครับ
คือต้นไม้ใหญ่ว่าซั่น มันก็บอก
ครับ
วัดวัดไปจักสองเมตรขุดเอาโลดว่าซั่น
ครับ
คือบ่ลองไปขุดเบิ่งโลด
โอ้ขุด
จักแล้วก็วัดจากต้นไม้ใหญ่ไปเนาะจักสองเมตรลองขุดเบิ่งนั่นแหละเนาะ
ขุดเบิ่ง
หามันพ้ออีหลีเฮ็ดจั่งใดซั้น
มันก็ควรไปขุดมาดิ
โอ้
กลัวมัน
โอ้ขวนไปขุดมาแล้วไป
โอ
เออ้
ได้มาแล้ว
ครับ
เออเอามาเดี๋ยว
ของจริงก็แสดงว่ามันสิบ่มีมันก็มีแต่ในความฝันแบบว่าเพิ่นให้มาแล้ว
อืมมันบอก
แปลงเป็นเป็นตัวเลขมาเรียบร้อยจังซี่นะ
อืมครับครับ
โอ้ก็พอแล้วสิฮู้จักว่าตรงนี้มันเป็นบ้านขาบ้านขอมเพราะว่าพอสังเกตตัวทั้งผลมันจะมีสิม คันมีสิมมันก็คล้ายๆว่าเป็นเป็นวัดนั่นล่ะครับผมในไปเป็นบริเวณของวัดมันจะมีสิม
ครับ
บัดนี้ก็อยู่นี่ก็ตรงเป็นหมู่บ้านมันก็คืออยู่พอมันอยู่บ่ได้ไกลกันเนาะระหว่างวัดกับกับบ้านแม่นบ่ล่ะเนาะมันก็อยู่ใกล้ๆกันแม่นบ่ล่ะ อืม โอ้เขาเจ้ามันนั่งบอกเลยเนาะพ่อเนาะเอาเอาเลขตัวนี้ตัวไหนก็พ่อเอาเอาเอางวดนี้ตัวไหนก็เพิ่นมาบอกเอาบอกสู่ เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึงนะครับ
อันนี้เพิ่นมาบอกบอกหกห้าสามหกห้าสาม
ครับ หกห้าสามหกห้าสามสองตัวเพิ่นได้บอกว่าพ่อ
แม่น บ่บ่บอก
บอกแต่หกห้าสามสี่เทื่อ
แม่น
อืมเอาเนาะครับผมมันยาวไปหลายเติบแล้วเพราะเที่ยงอยากฮู้นี่ล่ะว่ามันประวัติมันเป็นจังไดเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งตัวเลขเนาะเดี๋ยวให้แอดมินของเฮาเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งให้พ่ออันเขียนเพิ่นยกให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อเคนประจำของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกแปดเนาะครับผมเนาะ ผีพุทธเฒ่าขึ้นมาถึงเฮือนเลยครับผมนั่งข้างพอพ่อเคนนอนเลย มาสองคนแต่ว่าแปลกครับผมคนหนึงนั่งบ่ปากบ่ติงคนหนึงเว้าขึ้นมาเองครับผมหกห้าสามหกห้าสามหกห้าสามแล้วก็หกห้าสามเว้าย้ำอยู่สี่ครั้งโดยที่บ่ได้บอกว่าบอกพ่อเคนกับบ่ได้ว่าพ่อเคนถามกับบ่แม่นเพิ่นเว้าขึ้นมาเองพ่อเคนว่าถ้าเลขมันจะเข้ามันจะเป็นลักษณะนี้ล่ะบ่ต้องหาแต่ถามบ่ต้องหาแต่เว้านำเพิ่นจะเว้าเอ่ยขึ้นมาเองก็คือหกห้าสามคืองวดที่ผ่านมาคือกันที่เพิ่นมาให้ครับผมเพิ่นก็บอกแค่ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหนึ่งห้าสองเนาะครับผมเนาะก็ปรากฏว่าออกห้าสองตรงๆเต็มๆเอาลองพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบตัวเลขพ่อเคนนี่ ระวังเด้อครับผมท่านผู้ชม เลขหกข้างหน้านี่กลับหัวขึ้นเป็นเลขเก้าได้เนาะแอดมินของเฮาเนาะแม่นบ่บ่าวแต้มเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นครับ
เป็นหกห้าสามหรือว่าเก้าห้าสามนี่กลับขึ้นจักน้อยจักตัวหนึ่งก็ดีได้ครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงว่า บ่บ่หลายก็เอาจักหน่อยๆเนาะบ่าวแต้มเนาะแต่ว่าตัวตรงๆมันหกห้าสามนี่เขาจะจะไปเลย
ครับ อาเอาจ๊ะๆโลด
เพิ่นว่างวดก่อนให้ห้าสองถือก็บ่พอซื้อบ่ทั่วเพิ่นว่างวดนี้เอาจังจังเลยได้ว่าซั่นสามตัวหกห้าสามเอาสุดท้ายนี่ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมซื้อหกให้สามให้ถือตรงตรงๆได้มีเงินมีคำกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดอยากได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาได้ตะกรุดนี่จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่าลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราชองค์เมตตามหาราช นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด นะวัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา